สวัสดีค่ะกระตูนจากฟินประกันรถนะคะวันนี้ค่ะถ้าคุณเป็นในหน้าขายประกันรถอยู่นะคะแล้วได้ค่าคอมน้อยไม่มีที่ส่งงานหรือว่าโดนกดค่าคอมน้อยๆต่ำๆนะคะสําหรับวันนี้กระตุนมีทางออกมาแนะนํากันนะคะรับรองได้เลยว่าคุณในหน้าจะต้องร้องหว้าวค่ะสําหรับเรื่องของผลตอบแทนนะคะค่าคอมมิชชั่นที่ตัวแทนจะได้รับจากฟินนะคะมีดังนี้เลยค่ะ ข้อแรกนะคะก็คือเมื่อส่งงานเนี่ยจะได้รับค่าคอมมิชชั่นสูงถึง18ถึง22เลยค่ะเรียกได้ว่าสูงมากๆร้องว้าวกันเลยทีเดียวนะคะไม่มีที่ไหนให้ได้มากกว่านี้อีกแล้วที่ปินประกันรถเท่านั้นค่ะ ข้อ2ค่ะเวลาที่มีลูกค้ามาขอผ่อนจ่ายนะคะในหน้าเบื่อไหมคะที่จะต้องรอค่าคอมจนลูกค้าผ่อนครบ3งวด6งวด10งวดนะคะถึงจะได้ค่าคอมได้เงินมาใช้รอกันจนเบื่อเลยใช่ไหมคะแต่ปัญหานี้จะหมดไปค่ะเมื่อส่งงานกับฟินประกันรถนะคะเพียงแค่ลูกค้านะคะผ่อนจ่ายในงวดที่2องในหน้าก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นไปเลยค่ะจ่ายค่าคอมไปเลย100%ทันทีโดยไม่ต้องรอนะคะไม่ต้องรอให้ลูกค้าผ่อนครบค่ะดีไหมล่ะคะฟินจัด ให้ค่ะแถมเรื่องเอกสารผ่อนนะคะก็ง่ายมากๆสะดวกไม่วุ่นวายเลยค่ะสำหรับข้อ3นะคะเพียงแค่ในหน้ามียอดส่งงานสะสมต่อเดือนถึง1 5 0 0 0 0บาทนะคะนับจากยอดเบี้ยราคาเต็มไม่ว่าจะจ่ายสดหรือผ่อนนะคะจะขายประกันไหนก็ได้นับรวมให้หมดเลยค่ะ ประกันรถจัดให้นะคะมอบเงินค่าคอมพิเศษให้เพิ่มอีก2%เซจากยอดที่ทําได้ต่อเดือนพิเศษสุดๆไปเลยค่ะต่อมานะคะข้อที่4ข้อนี้สําคัญมากค่ะในหน้าจะเคยเจอกันใช่ไหมคะปัญหานี้พบกันบ่อยมากๆนะคะว่าลูกค้าเนี่ยขอเทียบราคากับที่อื่นนะคะไม่ว่าจะเป็นการขอส่วนลดขอของแถมต่างๆนะคะเจอบ่อยใช่ไหมคะในหน้าบางคนนะคะก็จะต้องยอมลดค่าคอมนะคะยอมหาของแถมมาให้ลูกค้าแต่จะดีกว่าไหมคะถ้าเกิดว่า ินนะคะคจัดของแถมให้ลูกค้าเลยก็จะช่วยให้ในายหน้าปิดการขายได้ไง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ ไม่ต้องลดค่าคอมสู้นะคะได้ค่าคอมไปเต็มๆเลยค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะและนี่ก็คือ4จุดเด่นนะคะของฟินประกันรถนะคะที่คิดแก้ปัญหานะคะให้กับในหน้ายุคใหม่ได้ฟังแบบนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างเอ่ยอยากกดสมัครกันเลยใช่ไหมคะสำหรับวิธีสมัครนะคะก็ง่ายมากๆเลยค่ะเพียงแค่ทักแชทเพจเฟซบุ o กนะคะของฟินประกันรถค่ะจากนั้นเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่นะคะส่งลิงก์ให้แอดไลน์เข้าร่วมเมมเบอร์ฟินค่ะเมื่อในหน้ากดแอดไลน์นะคะจะมีลิงก์ ให้กดเข้าสมัครสมาชิกเมื่อสมัครเสร็จแล้วนะคะก็ช่วยแจ้งชื่อที่เราสมัครนะคะหรือว่าแจ้งชื่อในหน้าที่สมัครทักไลน์หาเจ้าหน้าที่ที่ดูแลนะคะเพื่อที่จะเปิดรหัสในหน้าได้เลยค่ะเพียงเท่านี้นะคะก็ส่งงานเช็คเบีย้ยประกันรถแจ้งงานแล้วก็รอรับค่าคอมมิชชั่นได้เลยง่ายๆค่ะเชื่อมัน่นไว้ใจฟินประกันรถบรกเกอร์ยุคใหม่สําหรับพี่ๆในหน้าทุกคนค่ะวันนี้ก็ตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ